มินิ Land Hopper จดสิทธิบัตรเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา วิศวกรญี่ปุ่นเดินทางมาดูแพลตฟอร์มของ Hilux กระบะแชมป์เตรียมใช้เป็นพื้นฐานที่จะผลิต เอส ยู วี รุ่นใหม่จากโตโยต้า สวัสดีแฟนๆทุกท่านนะครับ หลังจาก อี พี ที่ผ่านมาเรานำเสนอเหตุผลที่มีความเป็นไปได้สำหรับ เอส ยู วี มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ทำราคา หนึ่ง ล้านต้นๆ ใช้ไทยเป็นฐานผลิต แข่งขันในกลุ่มรถยนต์ ห้า ที่นั่งสายออฟโรด แคมปิ้ง และใช้งานทั่วไป ตามรายงานข่าวเปิดเผยว่า โตโยต้าอาจใช้ชื่อ Land Hopper ตำแหน่งทางการตลาดจะอยู่ในกลุ่ม Compact เอส ยู วี ชนกับ Honda ซี อาร์ วี Suzuki Jimny รวมไปถึงแท้งสามร้อย ที่มีการจำหน่ายและทำตลาดในบ้านเรา ถือว่าเป็นกลุ่มตลาดรถยนต์ที่มีการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย Land Hopper คาดเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานข่าวของ Toyota Japan ได้ยื่นจดสิทธิบัตรเครื่องหมายการค้าเมื่อเดือนสิงหาปีที่ผ่านมา รายงานของเบชาคาดการณ์ว่าจะเปิดตัวราวๆเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ซึ่งในการแถลงข่าวนั้น เราจะเห็นว่ามีรถสองรุ่นที่มีการพรางเป็นเงาสีดำ หนึ่งในนั้นจะเป็น Land Cruiser สองห้าศูนย์ หรือจะเป็น สามร้อย และอีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดเล็ก คาดการณ์ว่าจะเป็น Land Hopper ที่ใช้กระบะ Hilux Champ เป็นพื้นฐาน ในส่วนของขุมพลังจะใช้เครื่องยนต์เบนซินและดีเซล รวมไปถึงไฮบริด และมีทั้งระบบขับเคลื่อนสองล้อและสี่ล้อ สื่อญี่ปุ่นคาดการณ์ว่าราคาจะประมาณ สี่ ล้านเยน หรือประมาณ เก้าแสนหกหมื่น บาท ประกอบไทยคาดตั้งราคาอยู่ในช่วง หนึ่งจุดสาม ล้านจนถึง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท และยังมีรายงานหัวหน้าวิศวกรของ Land Cruiser กล่าวว่า บริษัทกำลังพิจารณาที่จะนำเสนอรถยนต์ เอส ยู วี ในรูปแบบ Plug-in Hybrid เชื้อเพลิงและรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มรูปแบบ อย่างไรก็ตามแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ เอฟ สามารถรับรองเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ สองจุดสี่ เทอร์โบชาร์จ ที่ใช้ในทาโคม่ารุ่นล่าสุด อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังไม่มีการยืนยันชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับรถออฟโรดรุ่นใหม่จากโตโยต้าที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะเป็นน้องเล็กของ Land Cruiser มีชื่อเลือกติดปากทั้งสองชื่อได้แก่ Land Hopper และ Toyota Compact Cruiser สำหรับ Toyota Land Hopper ถือว่าเป็นรถยนต์ออฟโรดรุ่นใหม่ที่น่าจับตาเป็นอย่างยิ่ง โดยข่าวลือที่ออกมาอย่างต่อเนื่องทำให้แฟนๆรถยนต์ต่างตั้งหน้าตั้งตารอคอยที่จะเห็นรถยนต์รุ่นนี้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม เราจะรีบนำมาอัปเดตให้กับแฟนๆโตโยต้าได้รับทราบ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ถ้ามีการผลิตบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ทำราคา หนึ่ง ล้านต้นๆ แต่ตามเนื้อข่าวของสื่อญี่ปุ่นรายงานว่าราคาอยู่ที่ประมาณ สี่แสน เยน หรือประมาณ เก้ ก้าแสนหกหมื่น บาท ถ้ามีการผลิตบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้เป็นภาพ teaser ที่มีการพรางเป็นเงาสีดำรุ่นนี้เป็นมินิ อีกรุ่นหนึ่งเป็นรถ เอส ยู วี ยังไม่มีการเปิดเผยว่าเป็นรุ่นไหน ซึ่ง สอง รุ่นนี้ Toyota จะมีการผลิตและจำหน่ายจริง ซึ่งอีกรุ่นหนึ่งนั้นจะเป็นขนาดเล็ก คาดการณ์ว่าจะเป็น Mini Land Hopper หรือเป็น Compact เอส ยู วี ไซส์มินิ มาดูกันว่าถ้ามีการผลิตบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์ใช้ไทยเป็นฐานผลิต ราคาอยู่ระหว่างกึ่งกลาง Corolla Cross และ Toyota Fortuner ยอดขายยอดจำหน่ายน่าจะพุ่งขึ้นอย่างมหาศาล ซึ่งตลาดในรถคลาสนี้ เอส ยู วี ทรงกล่อง ถือว่าในบ้านเรายังมีการแข่งขันค่อนข้างที่จะน้อย Suzuki Jimny Tank สามร้อย เป็นเพียง สอง รุ่นที่เป็น เอส ยู วี ทรงกล่องขนาดเล็ก ถ้าพี่โตลงมาเล่นตลาดนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ ด้วยความพร้อมไม่ว่าจะเป็นศูนย์บริการบริการหลังการขายอะไหล่หาง่าย รวมไปถึงโตโยต้าก็อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนานสำหรับ Mini SUV บนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์จะมีการผลิตจริงมากน้อยแค่ไหน ถือว่าตอนนี้มีความเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะมากเลย อยู่ที่ว่าจะมีการผลิตในไทย หรือมีการนำเข้ามาจำหน่าย อันนั้นต้องไปรอติดตาม แต่ตามเนื้อข่าวอย่างที่บอกไปจะมีการเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ช่วงเดือนธันวา แต่ไม่มีการเปิดเผยว่าจะมีการเปิดตัวรถอย่างจริงจัง ซึ่งการจดสิทธิบัตรนี้เป็นเพียงการจดเครื่องหมายการค้าว่าจะมีการผลิตรถรุ่นนี้ แต่ทางโตโยต้าก็ได้มาดูและศึกษาดูงานแพลตฟอร์มของ Hilux กระบะแชมป์ในบ้านเรา ถ้าใช้ไทยเป็นฐานผลิตจริง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่บ้านเราจะได้มี เอส ยู วี เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งรุ่น และเป็นรุ่นที่คนไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก Mini Land Hopper หรืออีกชื่อหนึ่งที่เขาให้ข่าวมาตามสื่อก็คือ Mini Compact เอส ยู วี เป็น เอส ยู วี ขนาดเล็ก ทรงนี้ออปชั่นไม่ต้องเยอะ ขอระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมาให้คนไทยชอบใจแน่นอน รอติดตาม อี พี หน้าเราจะมีข้อมูลมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้รับชมแน่นอนครับผม สาวกเตรียมเฮ เอส ยู วี ไซส์มินิบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์หลังมีการจดลิขสิทธิ์ที่ญี่ปุ่นเมื่อกลางปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ บนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์รถเลโก้สายพันธุ์ไทย เครื่องยนต์ สองจุดสี่ สองจุดแปด ลิตร และเบนซิน สองจุดเจ็ด สวัสดีครับ วันนี้พาเป็นแฟนของ Toyota นะครับมาอัปเดตข่าวๆนะสำหรับตัว เอส ยู วี ไซส์มินินะครับบนพื้นฐาน Hilux Champ หรือจะเป็นตัว Corolla Cross นะครับวันนี้จะพาทุกคนมาอัปเดตนะครับหลังจากที่ Toyota นะครับได้เปิดเผยภาพ teaser นะครับของรถยนต์ เอส ยู วี นะครับปริศนานะจำนวน สอง รุ่นนะครับโดยรุ่นหนึ่งนั้นอาจจะเป็นทายาทของ เอฟ เจ Cruiser ส่วนอีกรุ่นยังไม่มีชื่อ แต่มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะใช้ชื่อเป็น Land Hopper เนื่องจาก Toyota นะครับได้นำชื่อดังกล่าวไปจดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในประเทศญี่ปุ่นนะครับเมื่อวันที่ แปด สิงหา สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้นะก่อนที่ภาครัฐนะครับจะเปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานี้ ทางทีมวิศวกรของญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็ได้เดินทางมาดูงานนำมาศึกษาตัวรายละเอียดของกระบะ Hilux Champ นะครับที่จะนำไปพัฒนานะครับไปเป็นรถหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่ง segment Land Hopper นะครับที่เขามีการปล่อยภาพ teaser แล้วได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าในชื่อนี้นะครับก็ทำเอาสาวกของ Toyota นะครับตาลุกเป็นวาวแล้วว่าเราจะได้ใช้รถยนต์ Mini SUV สายแคมปิ้งนะครับขนาดเล็กนะเครื่องยนต์สมรรถนะ สองจุดสี่ ลิตร สองจุดเจ็ด ลิตร และก็ สองจุดแปด ลิตรนะครับก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือก สาม รุ่นเลยเหมือนกับกระบะ Hilux Champ นะที่มีการจำหน่ายแล้วก็มีการผลิตในบ้านเรานะครับสำหรับขุมพลังนะ สองจุดสี่ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตรนะ จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับกระบะ Hilux Champ นะ จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะนะ และขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร ตัวนี้จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะนะ แล้วก็ทั้ง สอง รุ่นนะ รับรองน้ำมันสูงสุดถึง บี ยี่สิบ เลย และเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยหกสิบหก แรงม้าแรงบิดสูงสุด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ยังมีอีกหนึ่งขุมพลังความแรง สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ มีทั้งระบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อแบบ Full Time ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะสูงของ Toyota ในบ้านเราก็คุ้นเคยกันดีสำหรับเครื่องยนต์ที่ไล่เรียงมาทั้งหมดนี้ ในส่วนของราคาจำหน่ายก็จะอยู่กึ่งกลางของ Corolla Cross กับ Toyota Fortuner ซึ่งทั้ง สาม รุ่นนี้ก็จะมีการแยกตลาดกันทำอย่างสิ้นเชิง ในส่วนของปลายปีนี้ Land Cruiser สองห้าศูนย์ รุ่นพี่ของเขาก็จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเรา แต่มีจำนวนจำกัด ซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง สี่ล้านกว่าๆซึ่งภาษีในการนำเข้าของบ้านเราก็ถือว่าสูงเอาการเลยสำหรับ Mini Land Cruiser ก็จะทำบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์สำหรับภายในหลายคนอาจจะกังวลว่าจะเป็นภายในเดียวกันไหมกับตัว Hilux กระบะแชมป์อันนี้ก็ต้องไปลุ้นว่าเขาจะใส่ภายในของ Land Cruiser สองห้าศูนย์ เหมือนกับรุ่นพี่หรือว่าเป็นตัว เอฟ เจ รถในตำนานของพี่โตเรานะครับถ้าเป็นภายในแบบตัว Hilux Champ นะก็จะราคาน่าจะ drop ลงมาอีกนะครับแล้วก็เป็นรถทรงเหลี่ยมที่จะเข้ามาทำตลาดในบ้านเราทรงกล่องนะครับก็จะเข้ามาชนกับ Suzuki Jimny โดยตรงเลยสำหรับ เอส ยู วี ไซส์มินิของ Toyota นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ได้รับความนิยมในบ้านเรานะสำหรับจากค่าย Suzuki นะครับเปิดตัวทีไรก็ยอดจองเต็มทุกทีนะครับอย่างที่เห็นนะเมื่อกี้เป็นภาพ teaser ของ Land Cruiser Hopper นะครับแต่ว่าเขาจะใช้ชื่อในนั้นนะต้องรอติดตามนะครับในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับก่อนหน้านี้เขามีการเปิดเผยว่าจะเปิดตัวภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นะแต่ว่าตัวรถนะครับก็กำลังพัฒนาว่าจะไปในทิศทางไหนนะครับจะใช้แพลตฟอร์มของ Hilux Champ หรือว่าเป็นการใช้แพลตฟอร์มเดียวกันกับตัว Land Cruiser นะครับตระกูล Land Cruiser ของเขานะครับก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นนะที่มีสมรรถนะสูงนะครับถ้านำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรา นะก็จะเป็นอีกหนึ่งรุ่นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับลูกค้านะพี่โตนะครับน่าจะมีการนำเข้ามาทำตลาดเพราะว่ารถรุ่นนี้ในบ้านเรายังน้อยอยู่นะครับต้องมาติดตามกันในช่วง ปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับราคานะหลายคนคิดว่าน่าจะ หนึ่งจุดเจ็ด หรือว่าจะไปที่ สอง ล้านเลยนะครับแต่ว่าถ้าทำบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์แล้วก็ผลิตในบ้านเรานะครับ น่าจะมีราคาที่เซอร์ไพรส์ลูกค้าอยู่นะอย่างที่เขาบอกนะครับราคาจะอยู่กึ่งกลางระหว่าง Corolla Cross กับ Fortuner นะครับเครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ Hilux แชมป์นะครับก็ สองจุดสี่ แล้วก็มี สองจุดเจ็ด เบนซินนะครับแล้วก็ สองจุดศูนย์ นะครับอาจจะมีเพิ่มตัว สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้านะเครื่องอ่าตัว Revo ในปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็บวกตัวไฮบริดเข้าไปนะครับพละกำลังน่าจะเหลือๆนะนะครับช่วงล่าง ของแชมป์นะหลายคนบอกว่ามันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับหรือว่าจะทำแชมป์สี่ประตูออกมาอันนี้ก็น่าคิดนะครับถ้าทำออกมานะยอดขายน่าจะปังนะน่าจะดีเหมือนกับ ตัว Hilux แชมป์นะที่มีแค่หัวเดียวหรือว่าสองประตูนะครับนี่อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น Land Cruiser นะครับนี่ที่นำมาให้กับแฟนๆของพี่โตได้รับชมนะก่อนที่จะมีการทำ SUV ไซส์มินิก็จะมีขนาดเล็กกว่านี้นะครับสำหรับตัว Mini Land Cruiser นะครับเขาบอกว่าจะชื่อ Land Hopper นะต้องมาติดตามดูว่าจะใช้ชื่อนี้ไหมโอเคครับก็จะประมาณนี้สำหรับการอัปเดตข่าวๆของ SUV ไซส์มินิของพี่โตนะครับบนพื้นฐาน Hilux กระบะแชมป์นะที่จะมีการผลิตในบ้านเราปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม